สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แป้นมีเมาส์ Razer DeathAdder 2013 นะครับผม เจ้าตัวนี้เป็นเมาส์รุ่นเรือธงของทาง Razer เลยก็ว่าได้ เอาง่ายๆคือถามว่าเมาส์ไหนที่ค่อนข้างได้รับความนิยมที่สุดของ Razer นั่นก็คงเป็นรุ่น DeathAdder ตั้งแต่ DeathAdder 800 DPI จำได้ปะ ไล่มาไล่มาเอ้ย1,800ดีไม่มี 800 มี 1,800 DPI เป็นรุ่นแรกๆเลยไล่มาไล่มาจนถึงเนี้ยตัว 2013 นะฮะซึ่งพี่แว่นได้รีวิวไปช่วงต้นปี ของ 2013 นะฮะ แล้วตอนนี้ฮะ รุ่นนี้ที่ออกมาก็จะเป็นที่เป็นเหมือนเป็น partner กับทางเกม World of Tanks นะครับผม World of Tanks นี่ก็จะเป็นเกมที่ฮิตมากในแถบยุโรป ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ยูเครน จีน ประเทศที่มีภูมิหลังด้านสงครามโลกเนี่ยจะฮิตมาก ฮิตขนาดที่ว่าคนเล่นพร้อมกันเนี่ยหลักล้านเลยนะครับผม พี่แว่นเคยไปงานแข่งชิงแชมป์โลกที่ประเทศรัสเซียมาละเกมนี้ ซึ่งใครซื้อแพ็กเกจนี้ก็จะแถมนี่ฮะ แถมรถถังนะครับผมเป็น activation code นะฟรีเลยนะฮะ ตัวกล่องก็จะเป็นสีขาว นะ เปิดขึ้นมาก็ เป็นคำอธิบายของ Razer DeathAdder ข้างในไม่มีเอาออกมาละ ปึ๊บ ก็จะอธิบายว่า โอ้ที่จริงอ่ะเรามีแผ่นรองเมาส์ด้วยนะ ถ้าอยากให้ใช้งานแบบไอ้คู่กันเลยอย่างเงี้ย ก็จะแบบเติมเต็มสำหรับสาวก World of Tanks ได้ นี่ข้างหลังก็จะเป็นคำอธิบาย โน่นนี่นั่น โอเค มาดูฟีเจอร์หลักๆนะก็เขาบอกว่าเป็น Ergonomic Design คือ DeathAdder เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของดีไซน์อยู่แล้ว จะดีไซน์แบบเป็นเมาส์ทรงเข้ารูปมือขวา ซึ่งจับแล้วมันจะพอดีมือ นะฮะ อันต่อไปนี่เขาบอกว่าเซนเซอร์ของเขานะใช้เซนเซอร์แบบ 4G Optical Sensor ก็เป็นเซนเซอร์ที่ DeathAdder เลือกใช้เซนเซอร์นี้มานานแล้วนะฮะ Hyperstone Button เขาบอกว่ามี 5 ปุ่มนะ5ปุ่ม ก็ forward backward 1 2 ละ แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวา 3 4 ส่วน 5 ก็คือเป็น wheel mouse นะฮะ5ปุ่ม เขาบอกว่า polling rate เขาอยู่ที่ 1,000 สูงสุดนะแต่สามารถปรับได้ on the fly sensitivity ก็คือสามารถปรับความเร็ว ปรับความเร็วเมาส์ได้ นะฮะระหว่างการใช้งาน อันนี้เขาบอกว่า ultra slick mouse feet เอาง่ายๆคือ feet หรือว่า glide ฮะหรือว่า skate แล้วแต่เรียกนะฮะของเมาส์เนี่ยมันจะลื่นนะฮะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะฝั่งนี้ อาจจะได้ยินเสียงฝนตกนะ <laughs> โอเคมาดู เจ้าตัวเมาส์กัน โอเคครับ นี่คือตัวเมาส์ฮะ ก็รูปทรงก็จะเป็น DeathAdder 2013 เลย แต่หน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ หน้าตาก็คือรูปร่างเขาจะเป็น World of Tanks นะฮะ โอเค อันนี้ grip ทีเด็ดของDeathAdder 2013 เลยฮะ ก็จะ ทำให้แบบยังไงดีอะให้มันรู้สึกจับหนึบมือมากขึ้นนะฮะ มันจะ นี่ฮะขรุขระนิดนึง แล้วจะหนึบหนึบ ด้านหน้าของตัวเมาส์ ด้านข้างก็ไม่มีปุ่มเลยนะฮะ ตูดมีไฟครับตรงนี้ฮะ นี่เป็นโลโก้ World of Tanks ตัวนี้มัน breathing อยู่ ดูมันเผินเหมือนมันเหมือนไม่ใช่แสงด้วยนะ มันเหมือนเป็นสีเดียวกับไอตัว body ดูครับ ดูมันขึ้นมา วึบนะ เห็นปะ เออ สวยดีสวยดี แล้วตรงคลิกซ้ายก็จะเป็นโลโก้ World of Tanks ฟังเสียงคลิกกัน คลิกค่อนข้างจะ กลางไปทางแข็งนะฮะ กลางไปทางแข็ง เสียงดังนะฮะ นี่ฮะ โอเค มาดูด้านใต้เมาส์ อันนี้อย่างที่เขาบอกว่ากายเขาค่อนข้างเป็นแบบ slick นะฮะ ลื่น optical sensor ของไอ้ DeathAdder เนี่ย มันจะไม่มีแสงแล้วครับผม เพราะว่าเขาใช้แบบเหมือนแบบ duo ใช่ไหมอินฟราเรดควบกับ optical ด้วยผสมผสานกันนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่สายก็เป็นสายถักนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์ แล้วก็ไปดู ตอนยิงนิดหน่อยนะฮะ มาดูซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Razer DeathAdder World of Tanks นะครับผมก็คิดชื่อนานไปนะ โอเค พอเสียบปุ๊บ มันจะเรียกอัปเดตนะครับผมพออัปเดตปุ๊บอ่ะ มันจะโชว์เลยฮะ หน้าแรกครับ นี่เดี๋ยวพี่แว่นเอาเมาส์จิ้ม จะโชว์เป็นรูปเลยฮะ เป็นเมาส์ DeathAdder World of Tanks หน้าแรกก็จะเป็นหน้าที่ customize พวกปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยผม left click right click นู่นนี่นั่นให้เลือกว่าเป็น macro หรือเปล่านะฮะนี่ฮะเลือกเป็น keyboard function ไหม อันนี้ลองเลือกดูได้หรือว่าจะเลือกเป็นปิดปุ่มมันไปเลยไม่ให้เหมือนปุ่มพังอะ <laughs> ปิดมันไปเลยก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไปเขาจะเป็น performance นะฮะเป็นสิ่งที่เราจะมายุ่งกับมันมากที่สุดนะฮะขวาไอ้ตรงแถบซ้ายมือไม่ต้องไปสนใจฮะ มันเป็นเหมือนแบบ profile ครับผม นี่ฮะ enable xy แกน x แกน y จะปรับแบบอิสระไหม ถ้าไม่ก็ปิดไปมันก็จะไปพาไปด้วยกันทั้งคู่ DPI สามารถปรับได้แต่ 100 DPI จนถึง 6,400 DPI ตามสเปคที่บอกไว้ acceleration ไม่ต้องปรับมันเนาะ polling rate จะอยู่ที่ 125 500 กับ 1,000 นะ พี่แว่นตั้งกลางๆไว้ที่ 500 นะ ส่วนเมาส์พี่แว่นตั้งไว้ 800 มีคำถามว่าสามารถปุ่มอะของเจ้าตัว DeathAdder มันไม่มีปุ่มปรับ DPI ทำยังไงให้ปรับได้ เพราะว่า ในซอฟต์แวร์ของ Synapse 2.0 เนี่ยมันปรับได้ตั้ง 5 stage นี่ฮะ นี่ฮะ ปรับได้ 5 stage คำตอบก็คือ ก็ไปตั้ง ปุ่มสักปุ่มหนึ่งฮะ สมมติปุ่ม 4 เนี่ย ไปเป็น macro ไปเป็น macro แล้วก็เลือก macro ให้มันเป็นอันนี้ฮะ เปลี่ยน sensitivity ก็ได้ฮะ ก็คือ force ปุ่มบังคับให้ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปลี่ยน sensitivity ได้ นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ขออภัยไม่ใช่ macro ครับ เป็น sensitivity เลยนะฮะ นี่ เป็น up กับ down ก็ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงฮะ ไอตรง wheel mouse หรือว่าจะเป็นปุ่ม 5 กับปุ่ม 4 ก็ได้แล้วแต่นะครับผม โอเค ส่วนนี้แท็บที่ 3 ก็เป็น lighting นะฮะ lighting ก็คือ แสงจะส่องสองคะสองจุดก็คือตรง wheel mouse กับโลโก้ World of Tank เปิด on ไว้อยู่นะครับผม ทั้งโลโก้ทั้งไอ้นี่ฮะ ทั้ง wheel mouse นะฮะณตอนนี้ ส่วนนี้ฮะ เด็ดเลยฮะ calibration calibration ก็คือทำให้เซนเซอร์ของเจ้าตัว DeathAdder World of Tank เนี่ย รู้จักกับแผ่นรองเมาส์ รู้จักกับ Surface แผ่นผิว ของไอ้ที่ใช้อยู่ สามารถเลือกได้ว่าเป็นแผ่นของ Razer มันก็จะมีรุ่นให้เลือกครับ เยอะไปหมดนะ Scarab Vespula Tron Kabuto Galitas Speed Tonton Iron Clad อันนี้เยอะแยะมากมาย ซึ่งแว่นใช้แผ่นรอง Razer Mantis นะครับผม ซึ่งค่อนข้างเก่ามากนะจะ 10 ปีเอาแล้วนะครับผมให้คีรอสดูตรงนี้ วิธี calibrate สนุกสนุกมากครับ นี่ ก็กด Other นะครับผม แล้วก็ mouse pad หนึ่งมันก็จะบอกว่า ให้คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากแผ่นจากซ้ายไปขวานะครับผมนี่ มันก็มีรูปโชว์ให้ดูแหละตรงนั้นอ่ะพี่แว่นคลิกซ้ายแล้วก็ลากนี่ฮะ มันก็จะทำความรู้จักว่า เฮ้ย นายชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย เราชื่อ Razer Mantis ว่า เฮ้ย เรารู้จักนายแล้วนะ โอเค พร้อมที่จะลุยไปด้วยกันแล้วก็ปล่อยเมาส์ฮะ มันก็ โอเค save นะฮะ มันก็จะ ทำให้เซนเซอร์เนี่ยใช้งานกับ แผ่นรองของเราได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผม ถ้าไม่ได้ใช้ของ Razer นะฮะ ก็ใช้เลือกใช้ Other นะครับผม ส่วน Lift off Range เนี่ย อย่าไปยุ่งกับมันเลยฮะ มันตั้งไว้ที่ 3 Lift นี่คือความแรงของเซนเซอร์นะฮะ ตั้งไว้ที่ 3 คือ default ถ้าตั้งไว้ 10 เนี่ย เวลาเรายกเงี้ย เซนเซอร์มันก็ยัง detect ไอ้พื้นผิวอยู่ ถ้าตั้งลดหลั่นลงมาก็คือความแรงของเซนเซอร์มันจะเบาลงไป default ไว้ที่ 3 ครับ เชื่อพี่แบนอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยฮะ lift เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปลองยิงกัน โอเคครับ พี่แว่นมามารุมตุ้มฮี มารุมมาตุ้มใน deathmatch พี่แว่นปรับที่ 800 DPI แล้วก็ตาย แล้วก็ rate ที่ 500 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะยิงแล้วนะ
หัวกันจัง
โอ้ทำไมยิงไม่ตายวะคนนั้นอะ deathmatch มันต้องหูไวตาไวครับ ตาย ยิง AK แล้วเลือกปืนมาเป็น AK ด้วยนะวัยรุ่น เดี๋ยวขอ <laughs> งดเฮ้ย <laughs> หาที่สงบก่อนตอนนี้มันไม่สงบครับที่ตรงนี้ไม่สงบเลยครับ
สงครามกลางเมืองครับ
สงครามมากเดี๋ยวก่อนนะ หาที่สงบลากเมาส์โชว์หน่อย
หายาก
นี่ฮะ นี่ลากเป็นเส้นตรงนะครับผม นิ่งเลยทีเดียวนี่ฮะ นิ่งดีเดี๋ยวลากสะบัดเอ้ย เดี๋ยวสะบัดนะฮะนี่ฮะ อึ๊บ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 นี่ สังเกตมือพี่แว่นสะบัดแรงมาก นี่ฮะ ก็ยังไม่หลอนนะครับผมเพราะว่าเราทำความรู้จักกับแผ่นรองเมาส์ไปแล้วนะเดี๋ยวขอยิงสัก 2-3 ตัวเนาะ ใต้ใต้ใต้
ทำไมพี่บาสยิงอย่างนี้
อะไรนะ
ลองยิงแบบลากเมาส์ลงมาเลย
อ๋อให้กดใช่ไหมไม่ต้องนั่งใช่ไหม แม่ง
นั่งก็ได้
นี่ไงใช่ป่ะ
ประมาณนั้นน่ะพี่จะไปยิงทึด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 
นี่เป็นการเข้าคอร์สสอนเคาน์เตอร์ อ๋อไปไหนแล้ววะคนที่ยิงกูเมื่อกี้
ตายแล้ว สักตัว
สักตัวอีก2ตัว2ตัว ติดลมเออ ยิงเคาน์เตอร์ต้องหยุด ต้องหยุดนะฮะ อ้าวอีกตัวอีกตัวอีกตัว ใช่ไหมคีรอสต้องหยุดนะสำคัญมากที่สุดในโลกแล้วฮะในการยิงเคาน์เตอร์
กดเมาส์ลงด้วย
ต้องกดเมาส์แล้วก็หยุดนะฮะเอาตัวสุดท้ายจริงๆละนะฮะจริงๆละเฮ้ยนู่นหิ้ง
เพลินเพลิน เนี่ยเมาส์พี่เหินเห็นปะ
เป็นการเข้าคอร์สนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วโชว์ไก่ให้ดู <laughs> โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับซอฟต์แวร์ Synapse 2.0 แล้วก็พี่แว่นลองเล่นกับ CSGO นิดหน่อยนะครับผมสำหรับเมาส์ Razer DeathAdder World of Tanks นะครับผมก็ถือว่า เป็นเมาส์อย่างที่บอกต้นคลิปว่าเป็นเมาส์รุ่นเรือธงนะครับเป็นรุ่นที่แบบน่าจะฮอตฮิตสุด น่าจะมี player หลายๆเกมเนี่ยใช้เจ้าตัวรุ่นนี้ในการแข่งขันหลากต่อหลายเกมเยอะแยะมากมายนะครับผมเพราะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเป็นผลิต performance ของเมาส์ได้ดีที่สุดนะฮะสำหรับ Razer DeathAdder ตัวนี้นะครับผมยิ่งใครที่เล่นเกม World of Tanks อยู่แล้วครับมันมีไอเทมแถมด้วยมีรถถังแถมด้วยฮะก็ยิ่งผนวกความน่าสนใจเข้าไป ใครที่สนใจเมาส์สเปคนี้ ทรงแบบนี้ นะผมราคาแบบนี้แถมไอเทม World of Tanks แบบนี้ฮะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะผมในประเทศไทยนี่นำเข้าโดย ARC หรือว่า Ascending Resource นะผมสามารถหาซื้อได้แล้ว นะครับผมโอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ
ก็คงไม่ใช่ให้มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า